แต่ถือว่าต่อโหดมากครับ 3-1 ครับอาร์ตหลังเท้าอย่างเดียวครับตอนนี้อาร์ตขึ้นนำ3-0ครับ อาร์ตเสิร์ฟไปยอดค่ายกัญญาเฮาเปิดหลังเท้าครับลากมา กระโดดถีบได้ดีครับ0-3ครับค่ายกัญญาเฮาเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟพลิกเน็ตได้ดีครับ แหมรับได้ทุกอย่างก็ยังไม่รู้จะรับได้หรือเปล่าครับลูกเมื่อสักครู่ครับ ค่ายกัญญาเฮาเสิร์ฟครับ ไม่ข้ามครับ
ไปนะไปนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
ตั้ง3-1ครับอาร์ท่าเรือเสิร์ฟครับ อาเสิร์ฟหลังเท้าไปเปิดสวยครับ ค่ายกัญญาเฮายกมาทำไงครับ ยืนเหยียบได้ดีครับ
ต่อทำตั้งแต่ทำปี
แน่น อาร์ตหลังเท้าอย่างเดียว1-3อาร์ตเปิดหลังเท้าสวยครับลากไปต้องออกเต็มแล้วครับ ออกเต็มตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ มันไล่ทับราคาเจ๊นางหมดเลย แต้ม3-1ครับอาร์ทท่าเรือเสิร์ฟครับ อาร์เสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับ ยกมาล้นหรือเปล่าโอ้โหลูกล้นครับยังตามเวอร์มาได้ครับ แต่ถือว่าเหลี่ยมนี้นี่โหดจริงๆครับ ต่อ 3-1ด้วยครับหลังเท้าอย่างเดียวด้วยครับ
ได้มาหรือยัง
ต้องมาดูความฟิตของเจ้าอาร์ตแล้วครับ
พ่อใหญ่สมมาไปให้แล้วใช่ไหม
1-3ครับ อาร์ตเปิดหลังเท้าสวยครับ ยกไป sunback ก็มีครับ เห็นอาร์ตท่าเรือเตะมาตั้งนานครับเพิ่งเคยเห็นเตะ sunback ครับ
อาร์ตไปงานไอ้ฟูก่อน
ไอ้บุ๊ทมาลอยพี่อาร์ตแก้อยู่นะเอาอีกแล้วเพชรปลาซิวเจ๊นางเพชรปลาซิวนี่ป่วนตลอดเลย
อย่ากล้าหน่อยอาจารย์
อาร์ตท่าเรือเสิร์ฟครับ
เพชรปลาซิวกินปลาซิวมาก
โอ้โหลูกยกล้นนะครับแต่ว่า ฝั่งทางด้านค่ายกัญญาเฮานี่
คือเฮ็ดดีนะวะลูกนี่วะ
จังหวะกระโดดเวอร์ตามลูกค่อนข้างดีครับ
ไปจอ
ตอนนี้ไอ้บูธอยู่ PD 42โดน PD กินอยู่
<laughs> ใครกัญญาเฮาเสิร์ฟมาอาร์ตเปิดหลังเท้าสวยครับ ยกไปต้องเตะแล้วครับ ลูกนี้ถือว่าเป็นจุดขายของเจ้าอาร์ตเลยครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่าไอ้บุ๊ทมันอยู่ปีดี42นะครับกำลังโดนลุมกินอยู่ครับ แต้ม3-1ครับอาร์ตท่าเรือเสิร์ฟ อาร์ตเสิร์ฟยอด เปิดหลังเท้าสวยครับยกมาค่อนข้างห่างครับ
รอนัดเลย
โอ้ลูกนี้อาร์ตวางเท้าไม่โดนครับ ถึงแม้ว่าจะแต้มนำครับแต่ว่าผมมองว่าไม่ใช่งานง่ายแน่นอนครับสำหรับเจ้าอาร์ทท่าเรือครับ1-3ครับ ค่ายกระยาวเสิร์ฟ ลูกออกครับ3-1ครับอาร์ทท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ย้ำกันอีกทีนะครับอาร์ทท่าเรือหลังเท้าอย่างเดียวนะครับ ลูกนี้อาร์ทท่าเรือเสิร์ฟหลังเท้าหยอดได้ดีครับ หนีไปเป็น4-1ครับ คู่นี้แข่งขันกันที่13แต้มไม่มีดิวครับ ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ 10,000 บาทครับ อาร์ตเสิร์ฟไป ยกล้นมาครับอาร์ตรับ1 2ต้องออกเต็มแล้วครับ ต้องแก้แค้นให้ได้ครับต้องล้างตาให้ได้ครับ นัดที่แล้วแพ้มาครับนัดนี้ถือว่าเจ้าอาร์ตเป็นฝ่ายขอแก้มือนะครับ ฝั่งที่ชนะก็ไม่หนีครับยินดีให้แก้ครับ แต้ม5-1ครับอาร์ตท่าเรือเสิร์ฟ เปิดสายสวยครับ ยกมาสวยงามครับ อาร์ตเปิดหลังเท้าได้ครับยกไปต้องเตะแล้วครับ ถือว่าร่างกายฟิตมากครับ โรเบิร์ตเตะตอนไหนโรเบิร์ตนี่ โรเบิร์ตเตะตอนไหนบอก FC หน่อย ต่อคู่นี้หรือเปล่า อ๋อต่อคู่นั้น <laughs> โรเบิร์ตต่ออีกคู่หนึ่งนะครับ เหลี่ยมเสกใครชนะครับฝั่งทางเจ้าบ้านชนะนะครับ โอ้ฝั่งทาง3คนมีลูกเตะด้วยครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ 10,000 บาทครับ1-6ครับอาร์ตเปิดหลังเท้าสวยครับ ยกไปเต็มรอบมาแล้วครับ ก่อนลงสนามนี้บรรดาเซียนนี้ก็ยังเล่นอาร์ตอยู่นะครับทั้งที่อาร์ตแพ้มานะครับ6-1ครับ เปิดไม่ดีเท่าไหร่ต้องฟรีบอลมาแล้วครับ อาร์ตเปิด1 2กิ้งกล่องแก้วมาแล้วครับ ไอ้เจ๊นางเจ๊นางท่าเมื่อกี้เขาเรียกท่าอะไร
ลาวดรอปลาวดรอป
ลาวดอปอ๋อกิ้งกล่องแก้วไม่ใช่เหรอ เอ้าแถวบ้านพี่เรียกกิ้งกล่องแก้วนะ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ครับ ช่วยคิดหน่อยครับว่าท่าลูกเมื่อสักครู่นี้เรียกว่าท่าอะไรครับ ตอนนี้ออฟลาดวิถีหัวอยู่เวทไหนครับแพ้โปโก้โอ้ยอมแล้วจ้า ที่ยังไม่รู้เวทตัวเองเลยครับ แต่ถ้าเตะไม่เกิน300เตะให้หมดครับ
มาเลยเรียงแถวกันมาเลย
แต้ม7-1ครับ ฝั่งทางด้านค่ายกัญญาเฮามาอยู่หน้าเฟรมครับ7-1ครับ อาท่าเรือเสิร์ฟยอดค่ายกัญญาเฮาเปิดได้ครับ ยกไป เต็มรอบไม่ข้ามครับ ตอนนี้อาท่าเรือนำค่อนข้างเยอะครับ ตอนนี้ตลาดหุ้นนิ่งกันหมดแล้วครับ อ๋อท่าปาชโดท่ากังหันสวัสดโอ้ย <laughs> ใครกันจะเฮาเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับยก ลูกหลุดไปแล้วครับ ผมไม่อยากพูดคำว่าสวัสดเลยครับมันดูเสียวๆยังไงไม่รู้ครับ ขอเปลี่ยนจากกังหันสวัสดเป็นกังหันอย่างอื่นได้ไหมครับลองพิมพ์มาหน่อยครับถ้าลูกเมื่อสักครู่นี้เรียกว่าลูกอะไรครับ9-1ครับอาท่าเรือเสิร์ฟครับ อาเสิร์ฟพลิกเน็ตมายังเปิดได้ครับ ยกล้นไปครับอย่างนี้ แหมนึกว่าจะเป็นท่าปาชโดครับ แหม หรือว่าท่ากังหันสวาดครับ ไม่ใช่กิ้งกล่องแก้วใช่ไหมครับลูกเมื่อสักครู่ครับ แถวบ้านแอดมินเรียกว่าท่ากิ้งกล่องแก้วครับ10-1ครับสกอร์ค่อนข้างขาดครับตลาดหุ้นเงียบกันหมดแล้วครับตลาดหุ้นปิดแล้วครับ1-10ครับค่ายกัญญาเฮาเสิร์ฟ อาร์ตเปิดหลังเท้าสวยครับ ลากมาเข้า sunback ครับเขี่ยหลังเท้าหยอดเบาๆ โอ้ล้นมาครับโดนทำโทษหรือเปล่าครับจะเหลือแล้วครับ อะไรครับ ถ้าผีกองกอย อันนี้ก็ได้อยู่ครับ
ว่าได้เดี๋ยว
ถ้าวงเวียนชีวิต ใช้ได้ครับ กังหันพอคาดคืออะไรครับนี่ครับคาดกังหันมาแล้วครับ ค่ายกัญญาเฮาเตะไม่ข้ามอีกแล้วครับ พี่อาร์ตหลังเท้าล้วนเพชรบุตรฟรีก็ได้นะ เดี๋ยวจีบให้ครับเดี๋ยวจีบให้เดี๋ยวพี่จีบให้10-2ครับอาร์ทท่าเรือเสิร์ฟหยอดมาเปิดสวยครับ ยกไปค่อนข้างห่างครับ เตะเต็มรอบติดเกี่ยวครับ อาร์ต โอ้โหลูกนี้สุดเสาครับ 2-10ครับค่ายกัญญาเฮาเสิร์ฟ อาท่าเรือเปิดสวย ลากมายกค่อนข้างไกลครับ โอ้โหลูกนี้เตะฉีกได้ดีครับ
นี่เอาตอนสุดท้ายนี่นะ
เสียสวัสดีครับ
โอ้ยมาพอทำหนึ่งเสียงอ่ะ
เอ้ามีแต่คนถามหาลูกสาวเนี่ย
อ๋อคุณตาสวัสดีครับ
อาท่าเรือเสิร์ฟครับแต้ม10-2ครับแข่งขันกันที่13แต้มครับ ค่ายกัญญาเฮายกสวยงามครับ เต็มรอบดีครับ แต้ม2-10ครับฝั่งค่ายกัญญาเฮาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ อาร์ตเปิดหลังเท้าสวยครับยกหลังเท้ามาต้องเตะแล้วครับ เกือบติดเกี่ยวเหมือนกันครับ10-2ครับอาร์ทท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟ อาร์ทท่าเรือเสิร์ฟหยอดมาเปิดหลังเท้าไม่ดีเท่าไหร่ครับลากสุดเสาครับ ลูกนี้เตะแก้ไขลงครับ ถือว่ากรรมการสายตาดีมากครับ สวัสดีคุณสุขสันต์ศรีหาบุตรด้วยครับ อาร์ตเตะเต็มรอบ ถือว่าเจ้าอาร์ตออกเต็มตั้งแต่ต้นเกมครับ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ10-2ครับอาร์ทท่าเรือเสิร์ฟ อาร์ทท่าเรือเสิร์ฟมาไม่ข้ามครับ โอเคจีบกับเจ๊นางเลยครับเพชรปาซิลครับ2-10ครับ อาร์ตเปิดหลังเท้าสบายครับ ลูกนี้มาค่อนข้างเยอะครับอาร์ทท่าเรือครับ ถือว่าเป็นลูกถนัดของเจ้าตัวเลยนะครับ10-2ครับอาร์ทท่าเรือเสิร์ฟ
นะครับมาช้านิดนึงนะครับ
อาร์ตเสิร์ฟมาค่ายกัญญาเฮาเปิดไม่ดีครับ
3-1นะครับ
ลูกนี้กระโดดสลับขาข้ามฝ่าเท้าได้ดีครับ
ฝั่งนั้นเป็นอาร์ตท่าเรือนะครับ 3-1นะครับโทษที
2-10ครับ เสิร์ฟปั่นไปอาร์ตเปิดหลังเท้าสบายครับยกมาต้องเตะแล้วครับโอ้โห
โอ้เตรียมเลยครับ
<laughs> ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยครับจังหวะวิถีลูกมันมาทางนี้ครับ
ขอบคุณครับ
10-2ครับ อาร์ทท่าเรือเสิร์ฟ
ข้ามบัตรครับ
พลิกเน็ตมายังอยู่ครับ โอ้ไกลกัน
เตะ เน็ตครับ
ค่ายกันยาเฮาเตะไม่ข้ามครับ
อาทิตย์หน้านะครับยังไงถ้ามีงานก็จะเว้นนะครับยังไงก็ต้องมาแต่9 โมงเช้าแน่นอนครับอาทิตย์หน้าครับ
11-2ครับ สกอร์ค่อนข้างขาดครับ ค่ายกันยาเฮาเปิดสวยครับ ยกสวยงามครับ ดีดเกี่ยวหลังเท้าครับอาร์ทท่าเรือต้องซันแบ็กแล้วครับเตะมายังเกี่ยวอยู่ยกไปใหม่ ยืนปาดได้ดีครับ
ตั้งเขา
แข่งขันกันที่13แต้มไม่มีดิวนะครับตอนนี้แต้มอยู่ที่2-11ครับ
มีเป็นทางการเลยนะครับ
ไทยกันยาเฮาเสิร์ฟผ่านไปอาร์ตเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับลากมา
เท้าอย่างเดียวครับ
ลูกนี้ไม่ข้ามครับ
เป็น3 ต่ออะไรครับ
ไล่มาเป็น3-11ครับ
3-11นะครับ น่าจะเกมที่
13ครับ
นะครับ
เกมนี้ถือว่าเป็นเกมแก้มือของเจ้าอาร์ตนะครับ
3-11นะครับ
ไทยกันยาวเสิร์ฟยอดอาร์ตวางหลังเท้าสวยครับ
ครับเอาแล้วครับขึ้นตรงนี้ครับ
โอ้ลูกนี้ต้องสอดตัวเตะได้สวยงามมากครับ
นี้ครับ โอ้ถ้าเป็นน้องเก่งหรือน้องบอลน้อยบ้านพักครับตรงนี้ไม่ว่าหรอกครับ ก็ เลยหลัก3เข้าไปแล้วนะครับ3หลังคานะครับ
11-3ครับ
ได้
อาร์ทท่าเรือเสิร์ฟ
วัยรุ่นเลยนะครับเสิร์ฟมา
ไทยกันยาเฮาเปิดสวยครับยกสวยงามครับเต็มรอบไม่ข้ามอีกแล้วครับ เหลือลูกเดียวเกมแล้วครับตอนนี้อาร์ทท่าเรือขึ้นแท่นแล้วครับ
สายสิงห์ทองเลยนะครับ อนุญาตในแชร์ได้
12-3ครับลูกเดียวเกมครับ อาร์ทท่าเรือปิดฉากเลยหรือเปล่าครับเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับยกขาซ้ายไปห่างครับ
ยังไงโอ้ยหลุดมาก่อนนี้เรียบร้อยเลยครับ
แก้ไขไปอาร์ตเปิดสวยยกสวย
กินได้เลยครับ
เขี่ยไปหลังแต่ยังอยู่ครับ
อาร์ตครับไม่เตะเองครับ โอ้ยเจ้า
ยังล็อกไปได้ครับ
ไปเตะเองนะตรงนี้ครับ
แต่ลูกนี้จังหวะเจ้าอาร์ตลูกสองไม่ยอมยกขึ้นเตะครับ
3-12นะครับ
อาร์ตเปิดหลังเท้าสวยครับยกมาต้องเตะแล้วครับ ติดเกี่ยว ถือว่าลูกนี้ ถือว่าได้นะครับเพราะว่าฝั่งทางด้าน3คนนี้ข้ามได้ทุกอย่างครับ แปรล่างข้ามฟรีตายครับห้ามสวนหัวเท่านั้นนะครับ4-12ครับค่ายกัญญาเฮาเสิร์ฟ
ครับ ไปครับ
อาร์ตกระโดดเปิดหลังเท้าไม่ดีเท่าไหร่ครับ
โอ้ยตรงนี้ครับ
ถือว่าเตะแก้ไขได้ดีครับ
เบอร์ 10นะครับ วันนี้ไม่สมโอ เดี๋ยว
12-4ครับแต้มเดียวเกมครับ อาร์ตเสิร์ฟหยอดมาค่ายกัญญาเฮาเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ ยกห่างครับแก้ไขไป จบเกมเลยหรือเปล่าอาร์ทท่าเรือให้คำตอบครับ
เกมแล้วครับ โอเคครับ
สรุปผลการแข่งขันครับ อาร์ทท่าเรือเอาชนะไปได้ขาดลอยครับ 13-4 ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ